ในครั้งที่แล้วนะคะ เราได้พูดถึงคลื่น Elliott Wave ที่มักจะใช้เวลาในการฟอร์มตัวนานอย่างคลื่น สอง และคลื่น สี่ กันไปแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆมาดูว่าจะเกิด pattern อะไรได้บ้างในช่วงระหว่างที่กราฟเกิดการพักตัวย่อตัวหรือเกิดการ sideway ในคลื่น สอง และคลื่น สี่สำหรับ pattern ที่เรามีโอกาสจะได้พบเจอนะคะ ในช่วงจังหวะนี้ก็คือในกลุ่มของ pattern flag triangle สามเหลี่ยมนะคะ corrective zigzag expanded flag และในแต่ละกลุ่มของ pattern sideway เหล่านี้นะคะ ก็ยังมีชนิดย่อยๆ ที่ถูกแบ่งออกไปอีกนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถไปต่อยอดศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าในการนับคลื่น Elliott Wave นะคะ เราสามารถนับได้ทั้งในช่วงตลาดที่เป็น bull market หรือช่วงตลาดขาขึ้น และ bear market ในช่วงที่ตลาดเป็นขาลง ดังนั้น pattern เหล่านี้นะคะที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีทั้งขาขึ้นขาลงเช่นกัน นั่นก็จะเป็นผลให้เวลาที่เราตั้ง trade setup นะคะ เราก็จะวางไปตาม pattern ที่เราเจอหน้างานนั่นเอง ถ้าเราเจอ pattern ที่เป็นอยู่ในฝั่งของ bull market ตลาดขาขึ้น เราก็จะตั้ง trade setup เป็นขาขึ้นนะคะ เพื่อที่จะทำการเข้าเทรดหน้า buy แล้วก็ถ้าเกิดเราเจอ pattern ขาลงนะคะ เราก็จะตั้ง trade setup สำหรับการหาจุดเข้าเทรดในฝั่งของ bear market หรือขาลงนั่นเองค่ะ และพิเศษสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามมาจากคลิปนี้โบก็มีของขวัญพิเศษนะคะ มาสวัสดีปีใหม่ไทยกับพี่ๆเพื่อนๆ ช่อง Bowy P'Bonacci ด้วย นั่นก็คือคอร์สเรียน Elliott Wave Bird Eye View ให้เราอ่านกราฟออกตั้งแต่ Top View แจกฟรีสำหรับเพื่อนๆ สิบ ท่านแรกที่เปิดบัญชีครั้งแรกกับ FBS เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เรายังมี e-book มาแจกเพื่อนๆด้วย เอาไว้ไปอ่านทบทวนกันได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ยังไงก็รีบๆนะคะ สิทธิพิเศษสำหรับ สิบ ท่านเท่านั้น
สำหรับ FBS เป็นโบรกเกอร์ที่ได้รับใบอนุญาตทั่วโลก ซึ่งให้บริการกับนักเทรดมาตั้งแต่ปี สองพันเก้า หรือดำเนินการมามากกว่า สิบห้า ปี เป็นที่รู้จักกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศ และมีนักเทรดมากกว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านคน ที่ FBS นอกจากเราจะซื้อขายผ่าน เอ็ม ที โฟร์ และ เอ็ม ที ไฟว์ ได้แล้ว FBS ยังมีแพลตฟอร์มเฉพาะของเขาที่มีความทันสมัยอีกด้วยค่ะ ที่ FBS มีสินค้าให้เราเลือกเทรดมากกว่า ห้าร้อยห้าสิบ รายการ เช่น คู่เงิน ดัชนี ทองคำ แร่เงิน น้ำมันดิบ และก๊าซธรรมชาติ และอื่นๆอีกมากมาย ที่ FBS มี support เป็นคนไทย คอยดูแลเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันต่อสัปดาห์ มีวิธีสำหรับการฝากและถอนเงินที่สะดวกรวดเร็วกว่า สองร้อย วิธีด้วยกันค่ะ ที่ FBS มีบัญชี demo ให้ทดลองฝึกเทรด พร้อมเมื่อไหร่ อยากลงสนามจริง ก็ง่ายเพียงแต่ไม่กี่คลิก ที่ FBS มีรีวิวที่ดี ผ่านประสบการณ์ผู้ใช้งานจริง เทรดกับ FBS ง่ายๆ ใน สาม ขั้นตอน หนึ่ง ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ สอง ล็อกอินเข้าใช้งาน สาม เข้าสู่หน้าแอปเทรด พร้อมแล้วไปเทรดกันเลย